สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียน KruThipph อีกครั้งนะคะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ คุณครูก็จะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง Part of Speech ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Part of Speech หรือว่าชนิดของคำมีด้วยกันทั้งหมด แปด ชนิดค่ะ คำที่หนึ่ง noun หรือคำนาม คำที่สอง pronoun หรือคำสรรพนาม คำที่สาม adjective หรือคำคุณศัพท์ คำที่สี่ verb หรือคำกริยา คำที่ห้า preposition หรือคำบุพบท คำที่หก adverb หรือคำกริยาวิเศษ คำที่เจ็ด conjunction หรือคำสันธาน และคำที่แปด interjection หรือคำอุทานค่ะ จะเห็นได้ว่าการแบ่งชนิดของคำต่างๆในภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะมีความคล้ายกันกับวิชาภาษาไทยใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าแต่ละชนิดแต่ละคำใช้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ
มาดูชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือคำนามหรือ noun เป็นคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของหรือสภาวะต่างๆค่ะ เพื่อใช้เป็นประธานหรือเป็นกรรมในประโยคนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นามที่เราใช้เรียกคนนะคะ อย่างเช่น a man woman boy girl นามที่เราใช้เรียกแทนเรียกชื่อสัตว์นะคะ อย่างเช่น dog cat bird duck ส่วนสิ่งของอย่างเช่น house school table book และสภาวะต่างๆ เช่น goodness happiness sadness เหล่านี้นะคะ เขาเรียกว่าคำนามค่ะ นอกจากนั้นแล้ว คำนามยังสามารถแบ่งตามการนับมีอยู่สองอย่างนั่นก็คือ นามนับได้ countable noun และนามนับไม่ได้ uncountable noun ค่ะ countable noun หรือนามนับได้นะคะ จะมีคุณสมบัติอยู่สามอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง สามารถนับเป็นรายสิ่งหรือรายบุคคลได้ สอง สามารถทำเป็นพหูพจน์ได้ และ สาม สามารถใช้เลขนับจำนวนได้นะคะ และส่วนนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติอยู่สามอย่างเช่นกันนะคะ คือ หนึ่ง นับไม่ได้เป็นรายสิ่ง และก็ต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน สอง ทำเป็นรูปพหูพจน์ไม่ได้นะคะ มีแต่รูปเอกพจน์อย่างเดียว และ สาม แสดงจำนวนด้วยปริมาณมากหรือน้อยได้เท่านั้นค่ะ ต่อไปชนิดที่สองค่ะ สรรพนามหรือ pronoun เป็นคำที่เราใช้แทนชื่อคำนาม หรือผู้พูดเอ่ยถึงมาแล้ว โดยที่ไม่อยากจะกล่าวซ้ำอีกนะคะ อย่างเช่นคำที่เราแทนชื่อของผู้พูดหรือผู้ที่เราสนทนาด้วยนะคะ เช่น he แทนเขา I แทนฉันหรือผม they แทนพวกเรา she แทนคำว่าเธอหรือหล่อนที่เป็นผู้หญิง you แทนคำว่าคุณหรือพวกคุณ it แทนคำว่ามันนะคะ แทนสิ่งของหรือสัตว์ และสุดท้าย we พวกผมหรือพวกเรานั่นเองค่ะ และสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลหรือสิ่งของในการพูดสนทนามีอยู่สามบุรุษนะคะ บุรุษที่หนึ่งใช้แทนตัวผู้พูด ซึ่งได้แก่ I ฉัน we พวกเรา และบุรุษที่สองได้แก่ผู้ฟังก็คือ you แปลว่าเธอหรือพวกคุณทั้งหลาย และบุรุษที่สามหมายถึงผู้ที่ผู้พูดกล่าวถึง ซึ่งได้แก่ he เขา she หล่อน it มัน และ they แปลว่าพวกเขาค่ะ ชนิดที่สามค่ะ คุณศัพท์หรือ adjective เราจะใช้คำคุณศัพท์หรือ adjective นี้เป็นคำขยายนามและสรรพนาม เพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคด้านล่าง He has a blue car. He has a blue car. เขามีรถสีน้ำเงินหนึ่งคัน คำที่เป็น adjective ก็คือ blue เป็นคำ adjective บอกลักษณะของสีรถนั่นเอง และประโยคที่สองค่ะ The thin boy is coming. The thin boy is coming. เด็กผู้ชายตัวผอมๆกำลังมา คำที่เป็น adjective ก็คือคำว่า thin แปลว่าผอม บรรยายลักษณะของเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ มาดูชนิดที่สี่นะคะ กริยาหรือ verb เป็นคำที่ใช้แสดงการกระทำของนามหรือสรรพนามเองนะคะ เช่น ยืนก็คือ stand เดิน walk นั่ง sit นอน sleep กิน eat ดื่ม drink หรือที่จำได้ง่ายๆหมายถึงคำที่บ่งบอกถึงการกระทำหรือบ่งบอกถึงสภาพนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น He eats banana every day. He eats banana every day. เขากินกล้วยทุกวัน ประโยคที่สองนะคะ They are student. They are student. พวกเขาเป็นนักเรียน That boy smile. That boy smile. เด็กผู้ชายคนนั้นยิ้ม ทั้งสามประโยคนี้กิริยา คืออะไรคะ ดูที่ประโยคแรก ประโยคแรกกิริยาก็คือคำว่า eat Eat เป็นคำกริยาแท้ค่ะ แปลว่ากิน ส่วนประโยคที่สองนะกริยาก็คือคำว่า are are เป็นกริยาช่วยค่ะ เป็น verb to be นั่นเองค่ะ แล้วประโยคที่สามกริยาของเราก็คือคำว่า smile แปลว่ายิ้มนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปชนิดที่ห้าค่ะ บุพบทหรือ preposition บุพบทหรือ preposition ก็คือคำที่เราใช้ทำหน้าที่เชื่อมคำวลีเข้ากับคำอื่นๆในประโยคค่ะ เพื่อบอกถึงเวลาสถานที่ตำแหน่งและก็ทิศทางอื่นๆค่ะ เพื่อให้ประโยคนั้นได้ใจความสละสลวยสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ preposition of place บอกถึงสถานที่ preposition of time บอกถึงวันเวลา preposition of direction บอกตำแหน่งทิศทาง และ preposition of manner บอกถึงแสดงถึงอาการค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ I always get up before six o'clock. I always get up before six o'clock. ฉันตื่นนอนก่อนหกโมงเช้าเป็นประจำ Preposition ก็คือคำว่า before ค่ะ ต่อไปอีกประโยคนึง My house is opposite the hospital. My house is opposite the hospital. บ้านของฉันเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาล คำ preposition ก็คือคำว่า opposite นั่นเองค่ะ ชนิดที่หกค่ะ กริยาวิเศษหรือ adverb กริยาวิเศษหรือ adverb เนี่ยเป็นคำที่ใช้สำหรับขยายกริยาให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างประโยคเช่น He walked very carefully. He walked very carefully. เขาเดินอย่างระมัดระวัง กริยาวิเศษก็คือคำว่า carefully ไปขยายคำว่า walk ซึ่งมีความหมายว่าเดินอย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างประโยค They work slowly. They work slowly. พวกเขาทำงานช้า กริยาวิเศษก็คือคำว่า slowly โดยไปขยายคำว่า work ให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นว่าพวกเขาทำงานช้านั่นเองค่ะ ชนิดที่เจ็ดค่ะ คำสันธานหรือ conjunction คำสันธานหรือ conjunction เนี่ยก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมประโยคกับประโยค หรือคำกับคำเข้าด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น He and I are friends. He and I are friends. เขากับฉันเป็นเพื่อนกัน คำสันธานก็คือคำว่า and เชื่อมคำกับคำ นั่นก็คือ he and I อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ He was eat when I came here. He was eat when I came here. เขากินข้าวเสร็จแล้วเมื่อฉันมาถึง คำสันธานก็คือคำว่า when ซึ่งเชื่อมประโยคหน้ากับประโยคหลังเข้าด้วยกัน ชนิดที่ แปด ค่ะ คำอุทานหรือ interjection คำอุทานหรือ interjection ก็คือคำที่เราเปล่งออกมาลอยๆค่ะ เพื่อแสดงถึงความรู้สึกต่างๆ เช่น ดีใจ เสียใจ ตกใจ ภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า oh wow yes ยกตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเราลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างไป เราก็จะพูดอุทานว่า Oh my God I forgot it ตายจริงพระเจ้าช่วยฉันลืมมันไปเลย Oops I did it again ตายแล้วฉันทำมันอีกแล้ว สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูมี exercise ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ ให้เด็กๆนะคะทำลงที่สมุดค่ะ และก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ ฝากเด็กๆ ดูแลและใส่ใจสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านค่ะ Thanks for joining today class.